ต้น
ใช่ใช่เลย
สวัสดีค่ะพบกับแม่นางทองกวาวนะคะวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนเนี่ยมาทำ challenge แข่งกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะวันนี้มากับน้องเพชรนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแข่งกับน้องเพชรสองคนนะถ้าใครแพ้เนี่ยจะต้องกิน อันนี้ค่ะทุกคนใครแพ้จะโดนลงโทษกินอันนี้แบบกินแบบสดๆเลยนะมะเขือขื่น วางไว้ เออ อ่าเริ่ม
โมตาเกียร์ลง
ติดคอไหม อ้าวนครเป็นกองเชียร์อยู่ข้างหลังเหรอ เออกินกับตะเกียบมันอร่อยกว่านะ
เป็น โอ้ย
กินเร็วก็ไม่ได้ติดคอ
นึกว่าทำร่างนะดิ นี่ก็ทำเรื่องอะไร
โอเค มาไม่ แต่เดือนแล้วเนี่ยเดือนโอ้ยกัน โอ้ย
หมดแล้ว
nó còn là hít thì tôi giờ là hít thì tôi giờ thà con có đó qua cho phía thà khó tiếng mấy nhỉ.
มองไปทีใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
Chứ không là nó bỏ sự khó tiếng. ปรินาเลออะไรนะจัง
หืม
ปรินาเลอมาม่าเฮกันก็
อ่าหมดชนะแล้ว
รู้ใจดีนะ
มาขอมาเชียร์
กินเร็วไม่ได้อ่ะมันแบบมันจะอ้วกอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้ยลืมบอกไปเมื่อกี้ใครชนะต้องกินอันนี้
No.
<laughs> ไม่ได้คนแพ้ต้องกินเนี่ยคนแพ้ต้องทานโทษต้องกินโอเค
กินต่อไม่ไหวแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ทำโทษตัวเองนะด้วยการกินมะเขือขื่น
ยก งนได้ป่ะนี้เปิดกัน ชนะลี
<laughs> ไม่อร่อยเลยมันขื่นมาก กินไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวมาปิดคลิปแป๊บนึง
ติดคือ
<laughs> ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งกินมาม่านะน้องเพชรเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปนะทุกคน ก็ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แกนะขอแกมีนะ